นี่โตนะครับแต่ว่าหางบ่กัด เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตัวนั่งนิ่มนะครับเพราะว่า ปลามันตัวน้อยนะ มันจะปลาหน่อยนะครับเอาไปนะ น้ำมันตื้นครับ ทั้งกัดทั้งแลน ทั้งกัดทั้งวัดทั้งแลน นี่ครับ โอ้ยกบยางนะเอกครับ ยาง Aek Fishing ครับ ยานสายมันย้อนแล้วมันหลุดนะครับ มันเคยเปลี่ยนครับ
Wow.